คำทักทายภาษาเยอรมัน สวัสดี Hallo สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen สวัสดีตอนกลางวัน Guten Tag สวัสดีตอนบ่าย Guten Nachmittag สวัสดีตอนเย็น Guten Abend ราตรีสวัสดิ์ Gute Nacht ฝันดี Schlaf gut คำอำลาภาษาเยอรมัน ลาก่อน Auf Wiedersehen ลาก่อน Tschüss Ciao ไว้เจอกันพรุ่งนี้ Bis morgen แล้วพบกันนะ Bis dann แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ Bis gleich แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ Bis bald แล้วพบกันใหม่ Bis später แล้วพบกันใหม่ Bis nachher คำทักทายภาษาเยอรมัน สวัสดี Hallo สวัสดีตอนเช้า Guten Morgen สวัสดีตอนกลางวัน Guten Tag สวัสดีตอนบ่าย Guten Nachmittag สวัสดีตอนเย็น Guten Abend ราตรีสวัสดิ์ Gute Nacht ฝันดี Schlaf gut คำอำลาภาษาเยอรมัน ลาก่อน Auf Wiedersehen ลาก่อน Tschüss Ciao ไว้เจอกันพรุ่งนี้ Bis morgen แล้วพบกันนะ Bis dann แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ Bis gleich แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้ Bis bald แล้วพบกันใหม่ Bis später แล้วพบกันใหม่ Bis nachher.